สวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอนการ test โหมด auto นะครับของกล้องSLR นะครับผมอาจจะเป็นกล้องบางรุ่นที่ไม่มี speed อย่างนี้นะครับอาจจะมีแค่โหมด auto แล้วก็โหมด manual ที่เป็น speed เดี่ยวให้เลือกนะครับอย่างเช่นพวก Nikon EM Pentax MV Pentax ME Super อะไรพวกนี้นะครับผมก็เราต้องใส่ถ่านให้เรียบร้อยนะฮะอันนี้ผมเปลี่ยนแบตแล้วนะครับวิธี test ก็คือ นี่นะฮะ เราก็ลองถ่ายกับสภาพแวดล้อมปกตินะครับผมก็คือเหมือนในห้องที่แสงสว่างปกตินะฮะ ว่าความเร็วชัตเตอร์เท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราจะจำลองว่า เราอยู่ในห้องมืดนะครับผมเอามือปิดหน้ากล้องไว้นะครับผมใช้มือเดียวจะยากหน่อยนะฮะ แล้วก็ถ่ายนะฮะ นี่ครับสังเกตชัตเตอร์จะเปิดนานขึ้นนะครับอันนี้คือปกตินะครับ แต่อีกรอบนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้คือเมื่อกี้คือจำลองไว้อยู่ในที่มืดนะฮะ ก็ อันนี้คือที่สว่างนะฮะก็จะปกติดีนะครับผม โอเคครับจบการ test แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ